ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ การละครั้งหนึ่งณร้านขายของเก่าซึ่งมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมอยู่เสมอๆมีตุ๊กตาเศษผ้าที่เก่าคร่ำคร่าตัวหนึ่งถูกวางปนอยู่กับตุ๊กตาตัวอื่นๆในร้านแห่งนั้นตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่ามินา มินาเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ถูกเจ้าของเดิมทิ้งมานานแล้วทั้งนี้อาจเป็นเพราะเจ้าของเดิมโตเป็นผู้ใหญ่จึงเลิกเล่นตุ๊กตาแบบเด็กๆหรืออาจเป็นเพราะมินาเป็นตุ๊กตาที่เก่าเสียจนแขนของมันหลุดหายไปทั้งสองข้างทำให้เจ้าของเดิมไม่อยากเก็บมันเอาไว้อีกต่อไป แม้มินาจะเป็นตุ๊กตาที่ชำรุดไร้แขนแถมยังถูกทิ้งจนกลายมาเป็นสินค้ามือสองในร้านขายของเก่าแต่มินาก็ยังคงมีความทรงจำที่ดีและมีความภูมิใจที่ครั้งหนึ่งมันเคยได้ทำหน้าที่ของตุ๊กตาผู้มอบความสุขให้แก่เจ้าของเดิมในสมัยที่เธอยังเป็นเด็กน้อยมินาจึงมักนั่งอมยิ้มอยู่นิ่งๆในร้านขายของเก่าแห่งนั้นอย่างมีความสุขโดยหวังว่าสักวันมันจะมีโอกาสได้พบกับเจ้าของใหม่ที่ต้องการได้มันไปเป็นเพื่อน เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีแม้ตุ๊กตาในร้านจะถูกซื้อออกไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าแต่มินาก็ยังเป็นตุ๊กตาที่คงค้างอยู่ในร้านโดยไม่มีใครสนใจรับมินาไปดูแลเลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าของร้านอยากระบายของในร้านออกไปให้ได้มากๆเจ้าของร้านจึงหยิบมินาแถมให้ลูกค้าที่ซื้อตุ๊กตาในวันนั้น คุณลูกค้าซื้อตุ๊กตาไปตั้งเยอะฉันขอแถมตุ๊กตาผ้าตัวนี้ให้อีกตัวแล้วกันนะ เมื่อลูกค้ามองมินาลูกค้าก็รีบบอกเจ้าของร้านนะว่าไม่เป็นไรค่ะเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ก็น่ารักนะคะแต่มันแขนขาดทั้งสองข้างหมดสภาพความเป็นตุ๊กตาไปแล้วหนูขอไม่รับไว้นะคะ นั่นเป็นครั้งแรกที่มินาได้ฟังความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อมันและในวันนั้นมินายังคงได้ฟังความรู้สึกที่ลูกค้าคนอื่นๆมีต่อมันอีกหลายต่อหลายครั้ง หนูขอไม่รับไว้นะคะที่บ้านหนูมีตุ๊กตาเยอะแล้วถ้าจะเอาตุ๊กตาเข้าไปเพิ่มก็ขอคัดเอาตัวที่ชอบจริงๆส่วนตุ๊กตาแขนขาดแบบนี้รับไปก็คงเอาไปทิ้งเพราะบ้านไม่มีที่เก็บแล้วค่ะลูกค้าอีกคนปฏิเสธ พอดีผมซื้อตุ๊กตาไปเป็นของขวัญถ้าเอาตุ๊กตาไร้แขนไปให้ใครเขาคงโมโหหาว่าเอาขยะไปให้ผมต้องขอโทษจริงๆที่รับมันไว้ไม่ได้ครับลูกค้าผู้ชายปฏิเสธอย่างสุภาพ คืนวันนั้นหลังจากที่เจ้าของร้านปิดร้านโดยไม่มีใครยอมรับตุ๊กตาไร้แขนกลับไปบ้านด้วยมีนาที่เคยยิ้มแย้มด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขก็กลายเป็นตุ๊กตาที่มีสีหน้าอมทุกข์เพราะมันได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงที่ผู้คนมีต่อมัน ตุ๊กตาไร้แขนก็คือขยะที่หมดสภาพความเป็นตุ๊กตาไปแล้วไม่มีใครรักไม่มีใครต้องการและไม่มีค่าใดๆอีกต่อไป มินาจมดิ่งสู่ห้วงอารมณ์ของความท้อแท้ มันไม่เหลือความเชื่อมั่นหรือความภูมิใจใดๆในตัวเองอีกมินาอยากมีแขนเหมือนกับตุ๊กตาตัวอื่นๆเพื่อที่มันจะได้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง มินาร้องไห้ตลอดทั้งคืนมันร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเลยแม้สักหยด ในที่สุดมินาก็หมดแรงหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว ค่ำคืนนั้นเหล่านางฟ้าในดินแดนแห่งความสุขได้ยินเสียงร้องไห้ดังแว่วมาเกือบตลอดทั้งคืน เสียงร้องไห้ของตุ๊กตาที่มีหน้าที่สร้างความสุขให้เด็กๆเป็นเสียงร้องไห้ที่น่าสงสารที่สุดในบรรดาเสียงร้องไห้ทั้งหลาย นางฟ้าองค์หนึ่งจึงอาสาไปช่วยมินา เพื่อให้ตุ๊กตาที่น่าสงสารพ้นจากช่วงเวลาแห่งความหม่นหมอง ในตอนรุ่งสางมินาตื่นขึ้นมาโดยมีนางฟ้าองค์น้อยปรากฏตัวอยู่ห่างจากมันไม่มากนัก เมื่อนางฟ้าเห็นว่ามินาตื่นแล้ว นางฟ้าจึงเอ่ยปากถามมินาว่า เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นฉันได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอตลอดทั้งคืน เธอต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ฉันพอจะช่วยอะไรเธอได้ไหม เมื่อมินาได้ฟังถ้อยคำของนางฟ้า มินาก็มีสีหน้าเหมือนจะร้องไห้อีกครั้ง แต่มันพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้แล้วอ้อนวอนนางฟ้าด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า นางฟ้าจ๋าฉันเพิ่งรู้ว่าการที่ฉันไม่มีแขนทำให้ใครๆต่างไม่ต้องการฉันฉันคือสิ่งของไร้ค่าที่หมดสภาพความเป็นตุ๊กตาไปแล้ว มินาหยุดพูดนิดหนึ่งมันพยายามกลั้นความทุกข์ที่ท่วมท้นอยู่ในใจ จากนั้นมันจึงพูดต่อไปอย่างน่าสงสารว่า นางฟ้าจ๋าฉันอยากจะกลับมาเป็นตุ๊กตาที่มีคุณค่าอีกครั้ง นางฟ้าพอจะช่วยฉันได้ไหมแค่เนรมิตแขนทั้งสองข้างให้ฉัน มันคงไม่เป็นการรบกวนมากจนเกินไปนะจ๊ะ นางฟ้ามองตุ๊กตาเศษผ้าที่อยู่ตรงหน้าด้วยความสงสาร ทุกคำพูดของมินาสะท้อนความรู้สึกของมันออกมาได้อย่างชัดแจ้ง แม้การเนรมิตแขนทั้งสองข้างให้มินาจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่นางฟ้ามองเห็นปัญหาบางอย่างที่สำคัญกว่า นางฟ้าผู้เมตตาจึงบอกกับมินาว่า ฉันยินดีที่จะเนรมิตแขนใหม่ให้เธอนะจ๊ะ แต่ตามกฎของนางฟ้าเธอต้องทำความดีมาแลก นางฟ้าส่งยิ้มให้มินาจากนั้นนางฟ้าจึงพูดต่อไปว่า เอาอย่างนี้ดีไหมถ้าเธอลองใช้ความเป็นตุ๊กตาในตัวเธอทำให้ผู้คนรู้สึกดีหรือมีความสุขได้สักสามคนฉันก็จะเนรมิตแขนใหม่ที่เข้ากับเธอให้ทันทีสู้ๆนะฉันเชื่อว่าเธอต้องทำได้ กำลังใจจากนางฟ้าและโอกาสในการกลับมามีแขนอีกครั้งทำให้มินารู้สึกมีความหวัง แม้มินาจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปมาก แต่นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้มันกลับมาเป็นตุ๊กตาที่มีค่าได้อีกครั้ง มันจึงตั้งใจที่จะทำหน้าที่ในฐานะของตุ๊กตาตัวหนึ่งอย่างเต็มที่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ